สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเราจะลอง มาสร้างระบบตะกร้าสินค้าด้วย PHP กับ MySQL นะครับ ซึ่ง source code นะครับก็หาได้จาก ในเว็บไซต์ thaicreate.com นะครับค้น โดย keyword PHP ตะกร้าสินค้านะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับก็เติม thaicreate ไว้ด้านหลังนะครับ หลังจาก เปิดเข้ามานะครับ ก็จะพบบทความที่ แยก source code เป็นส่วนๆนะครับ ซึ่งในท้ายบทความก็จะมีลิงก์ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ในส่วน ของดาวน์โหลดโค้ดนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดได้มานะครับก็จัดการ คลายซิปนะครับ แล้วก็นำไปวางไว้ใน โฟลเดอร์ root หรือที่เราใช้รันนะครับใช้รัน PHP ตอนนี้ถ้าเข้ามานะครับก็ จะเป็นหน้าว่างเปล่าเลยนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้นำฐานข้อมูลใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งไฟล์ฐานข้อมูลก็อยู่ใน db.text นะครับ ก็สามารถคัดลอกทั้งหมดไปวางไว้ใน phpMyAdmin นะครับ แต่เราลองมาดูคำสั่งก่อนนะครับว่าฐานข้อมูลนั้นชื่ออะไรนะครับ Connect my database นะครับ ก็สร้างชื่อตามตัวอย่างเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในการรันโค้ดนะครับ ซึ่งเราจะตั้งค่าเป็นอะไรก็ได้นะครับแล้ว แต่เราแต่ว่า ตรงนี้เป็น table แต่ว่าเพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับก็ ควรจะตั้งชื่อให้เหมือนตัวอย่างเลยนะครับ หลังจากได้แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ ไปในส่วนของ SQL แล้วก็วาง source code สร้างฐานข้อมูลนะครับ run เรียบร้อยครับ ก็จะมีตารางอยู่ 3 ตารางนะครับ คราวนี้ เราลอง รันดูนะครับว่า Product ของเราจะขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นหน้าว่างเปล่า กลับมาที่ source code นะครับ เนื่องจากว่า PHP นะครับเวอร์ชันของระบบตะกร้าสินค้า จะยังใช้ฟังก์ชัน MySQL อยู่นะครับ แต่ว่า PHP เวอร์ชันที่ผมใช้จะเป็น 5.5 นะครับ ซึ่ง น่าจะเลิกใช้ MySQL Query ไปแล้วนะครับ เชื่อมต่อ ผมจะมีคำว่า dev นำหน้า dev underscore my database นะครับ ทีนี้ก็ เชื่อมต่อมาได้แล้วนะครับ ใน Product มีแค่รายการเดียว แต่ใน ฐานข้อมูลมี 4 รายการนะครับ ผมได้แก้ไขฟังก์ชันในส่วนของการ query นะครับ เป็น MySQLi นะครับ หลังจากนั้นก็วนลูป PHP ผมไม่ได้เปิด short tag ไว้นะครับ ต้องใส่ แท็กเต็ม save แล้วก็ refresh มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมด 4 รายการ ตามตารางที่เราได้สร้างไว้นะครับ ลอง insert ไปอีกสักรายการนะครับ product 5 price เอาสัก 100 picture ตรงนี้ยังไม่มี go เอาซ้ำภาพเดิมนะครับ ก็จะมีรายการที่ 5 ปรากฏขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้คือ รายการสินค้านะครับ ด้านล่างก็จะมีวิว แล้วก็เคลียร์ ซึ่งส่วนนี้ยังไม่แน่ใจว่าใช้ทำอะไรนะครับ ลองดูในส่วนของวิว เมื่อคลิกไปที่ view order ก็ต้องมีการรับค่า ID มาด้วยนะครับ ถึงจะ view ได้ อ๋อ เป็นส่วนของ show อ๋อ show cart ก็คือ แสดงรายการที่เราได้เลือกนะครับ ได้ออเดอร์ไว้ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้แก้ไขฟังก์ชันนะครับ เมื่อคลิกไปก็ จะเห็นว่ามีคำสั่งที่ทำงานผิดพลาด ถ้ามี แท็กของ PHP ปรากฏขึ้นมานะครับ ให้ คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไม่ได้เปิด short tag นะครับ ดังนั้นก็ต้องใส่ แท็กเต็มเข้าไป Ctrl F ค้นหาแล้วก็แทนที่ จะมีบางส่วนนะครับ เท่ากับตรงนี้เรา echo ไปเลยนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ echo ถ้าเราไม่ได้เปิด short tag เราจะใช้ไม่ได้นะครับ บันทึกแล้วก็ลอง ครับ total 0 ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ออเดอร์นะครับ ก็กลับไปที่หน้าหลัก สำหรับ clear cart ตรงนี้ก็คงจะเป็นการล้างข้อมูลตะกร้าสินค้านะครับ อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง clear ใส่ แท็กเต็มนะครับ ตัวนี้ก็ล้าง ค่าครับ ล้างค่าเสร็จก็ redirect ไปที่ show ว่ายังเหลืออีกไหมนะครับ เราลองเลือกรายการสักหนึ่งรายการนะครับ ออเดอร์เข้าไปหน้าขาว หน้าขาวว่างเปล่าก็คือเกิดการ error แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้เปิด error report ให้เห็นนะครับ ก็ตรงนี้คง เราจะกลับมาดูเรื่องของการเปิด Error Report กันอีกทีนะครับ เพื่อจะได้เห็น Error แล้วก็ สามารถ แก้ได้ ในครั้งหน้านะครับ เมื่อเราเจอ Error คล้ายๆกันนี้นะครับ ก็ สำหรับบทความนี้นะครับ ก็ยัง ค้างในส่วนของ Order แล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับ ที่เราจะปรับ ใช้กับเทมเพลต ของ Bootstrap นะครับ แล้วก็ การเปลี่ยน คำสั่ง SQL นะครับ MySQL ธรรมดาให้เป็น MySQLi นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่วิดีโอต่อไป สวัสดีครับ